อยู่ม.ปลายแล้วแต่ไม่รู้จะสอบเข้าคณะอะไรดี แล้วตอนนี้สอบเข้ามหาวิทยาลัยมีกี่รอบอะไรบ้าง หรือบางคนอยากจะสอบเข้าหมอ แต่ไม่รู้ว่าเหมาะกับเราหรือเปล่าร้อยแปดปัญหาสารพันเด็กเตรียมสอบ ใครจะตอบดี นั่นก็เพื่อน โน่นก็ครู นู่นก็พี่ แต่นี่โค้ชเอง สวัสดีครับ น้องๆกำลังอยู่กับรายการนี่โค้ชเอง รายการที่จะตอบทุกสารพันปัญหาเด็กเตรียมสอบครบจบที่เดียวกับพี่โจ้โค้ชจาก U Passion ครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดข้อมูลที่สำคัญในการที่จะสอบเข้ารั้วมหาวิทยาลัยนะครับ พี่โจอยากให้น้องๆนะครับกด subscribe ช่อง U Passion Group ไว้ก่อนเลยนะครับ โอเคนะฮะ และใน อี พี แรกนี้นะครับ พี่โจก็มี guest คนสำคัญเลยนะฮะ ที่ถือว่าเป็นโค้ชมือทองของ U Passion เลย ที่ปั้นฝันให้กับน้องๆมาจำนวนมากมายแล้วนะฮะ ไม่เป็นการเสียเวลาไปพบกับเขาเลยดีกว่า ขอเชิญพบกับโค้ชพี่ปุ๊ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับพี่ปุ๊นะครับเข้าสู่รายการนี้โค้ชเองนะฮะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้พี่ปุ๊มาร่วมพูดคุยกันใน
ค่ะ ค่ะ ยินดีเช่นกันค่ะ
อี พี แรกนี้นะครับอยากให้พี่ปุ๊กล่าวทักทายกับน้องๆอย่างเป็นทางการนิดนึงครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆ ก็ผู้ปกครองทุกคนนะคะ ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะคะ อันนี้โค้ชพี่ปูเองค่ะ
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าครับพี่ปุ๊ในฐานะที่พี่ปุ๊นะครับเคยปั้นฝันให้กับน้องๆมาเป็นจำนวนมากมายเลยนะครับอยากถามนิดนึงสิครับหัวใจสำคัญเลยของการเตรียมตัวเข้ารั้วมหาวิทยาลัยเนี่ย
ค่ะ อ่ะ อืม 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 ค่ะ
คืออะไรครับโค้ชพี่ปุ๊
หัวใจสำคัญหลักๆเลยนะคะของการสอบเข้ารั้วมหาวิทยาลัยนะคะพี่ปูอยากแนะนำนะคะสามข้อเลยนะคะอันที่หนึ่งนะคะก็คือเรื่องของการเตรียมตัวนะคะและการมี passion นะคะเราต้องค้นหาข้อมูลนะคะว่าตัวของเรานั้นมีความถนัดหรือมีความชอบนะคะไปตรงกับคณะไหนนะคะอันดับที่สองนะคะเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าเราอยากจะเข้าคณะอะไรเราต้องมีการวางแผนอย่างมีกลยุทธ์
อืม อื
อ่านะคะอันดับที่สามนะคะแน่นอนค่ะเมื่อเรามีการเตรียมตัวแล้วเรามีข้อมูลและเรามี
ม
passion และนะคะเรามีการวางแผนแล้วเราจะต้องมีการลงมือทำนะคะในการลงมือทำนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าต้องใช้ความอดทนมากๆเลยนะคะเพื่อที่จะคว้าคณะและมหาลัยในฝันมาอยู่ในมือของน้องๆได้ค่ะ
อืม สรุปแล้วก็คือมีเรื่องของการเตรียมตัวการวางแผนและวางแผนต้องมีกลยุทธ์ด้วยนะครับเพราะว่าเรามีเวลาที่จำกัดนะฮะ
เตรียมตัว วางแผน อย่างมีกลยุทธ์ ถูกต้องค่ะ
รวมไปถึงก็คือการลงมือทำซึ่งตัวนี้ต้องอาศัยความอดทนเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะสามหลักการแค่นี้นะครับสามารถทำให้น้องพิชิตมหาวิทยาลัยในฝันของน้องได้อย่างแน่นอนครับ
ถูกต้องค่ะ อดทน ค่ะ
ถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีมากเลยนะครับจริงๆใครมาฟังแค่สามหัวใจข้อนี้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับกับการดูคลิปคลิปนี้นะฮะ
ค่ะ งั้นเราปิดคลิปกันแต่เพียงเท่านี้เลยนะคะ ติอ๋อยัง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 
ใจใจเย็นครับใจเย็นครับพี่ปุ๊ครับอ่ะแบบนี้ดีกว่านะครับจริงๆวันนี้เนี่ยเรามีคำถามนะครับที่น้องๆฝากมาทาง
ค่ะ อืม
ไอ จี นะครับ ไอ จี ของ U Passion นี่ข้างล่างตรงนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
ใน ไอ จี ของเรามีคำถามที่น่าสนใจครับพี่ปุ๊เดี๋ยวเราไปตอบคำถามของน้องๆกันดีกว่านะครับโอเคนะอ่ะเดี๋ยวไปดูคำถามกันเรามาที่คำถามข้อแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ปุ๊นะครับจากใน
ได้เลยค่ะ
ไอ จี นะครับจากน้องสุภกร underscore หกหนึ่งนะฮะเขาถามว่า ควรเตรียมตัวในการเข้ามหาวิทยาลัยยังไงดีครับพี่ปุ๊ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามอีกหนึ่งรอบนะคะ ขอบคุณน้องสุกร underscore หกหนึ่งด้วยนะคะ
ครับผม
ก็อย่างที่พี่พูดไปในต้นคลิปนะคะ ว่าการเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยพี่ขอแค่ สาม อย่างหลักๆเลยนะคะพี่โจหนึ่งก็คือการเตรียมตัวและการหาข้อมูลนะคะ
อืม
หา passion นะคะในสิ่งที่ชอบหรือในสิ่งที่เราถนัดก็ได้นะคะ อันดับที่สองนะคะก็คือน้องต้องมีการวางแผนอย่างมีกลยุทธ์นะคะ และอันดับที่สามก็คือน้องต้องลงมือทำอย่างมีความอดทนค่ะ พี่ตอบแบบนี้เนาะอ่าค่ะ
สามข้อ นะครับ โอเคนะฮะ เราไปที่คำถามข้อที่ สอง กันเลยดีกว่านะครับคำถามข้อต่อไปนะครับคำถามข้อนี้จาก
อ่าจากไหนคะพี่โจ ครับผม
underscore underscore p dot riva
ไม่ใช่ค่ะพี่โจ underscore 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 p dot raiva นะคะ
โอเค จะยากไปไหนนะฮะ
ขอบคุณขอบคุณน้อง p dot raiva ด้วยนะคะค่ะ
โอเคนะครับ น้องถามว่าถ้าเราไม่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษเลย
ว่า
เราจะเริ่มเรียนจากอะไรดีคะนะ
อ่า อ่าอันนี้ต้องให้พี่โจตอบเลยนะคะเพราะว่าพี่โจสอนภาษาอังกฤษโดยตรง
อ่าโอเค ได้ครับนะ จริง ๆ พี่ขออนุญาตตอบเป็น สอง ประเด็นแบบนี้ละกันนะครับหนึ่งเลยคือถ้าเกิดน้องพูดถึงวิชาภาษาอังกฤษสำหรับการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยเจาะจงแบบนี้เลยนะนะจริง
อ่ะ อืม อืม อ่ะ
ๆ แล้วการการวางกลยุทธ์นะครับในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะดูกันเป็นรายคณะไปในแต่ละคณะเนี่ยก็จะมีวิชาที่สอบแตกต่างกันนะครับจริง
อืม อืม ค่ะค่ะ
ๆภาษาอังกฤษก็เป็นแค่หนึ่งในวิชาที่จะต้องเลือกมาใช้ในการสอบตามตามการเวทน้ำหนักเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงการสอบนะแล้วมีกลยุทธ์นะก็คือภาษาอังกฤษอะน้องอาจจะแบบถ้าไม่ไหวจริงๆน้องอาจจะไปเก็บวิชาอื่นที่น้องถนัดมากกว่าชดเชยกับภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ
อ่ะ ถูกต้อง อ่ะ อืม อืม อ่าอันนี้เห็นด้วย
อันนี้คือการสอบเข้านะฮะ
ค่ะ อ่า
แต่ในอีกประเด็นหนึ่ง
อ่า
เรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษเป็นเครื่องมือในการสื่อสารอันนี้บอกเลยนะครับพี่ปุ๊
อืมอืม อืมว่า
วิชาภาษาอังกฤษมันเป็นเครื่องมือที่สำคัญจริงๆ ยังไงยังไงใช่ฮะน้องหนีไม่พ้นแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นพี่ไม่อยากให้ทิ้งวิชาภาษาอังกฤษเพราะว่าเดี๋ยวพอน้องเข้าไปมหาวิทยาลัยน้องจบมาทำงาน
อืม อืม
ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็น requirement ที่สำคัญเลยว่าคุณจะต้องได้ภาษาอังกฤษต้องได้เลยนะ
อืม อืม อย่างน้อยก็คือต้องสื่อสารได้
ใช่แล้ว เรามาที่คำถามต่อไปดีกว่าครับพี่ปุ๊ครับ
ค่ะโอเคค่ะพี่โจเมื่อยไหมคะ
นิดนึงฮะ
<laughs> เราเก่งกันมานานนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอทำตัวตามสบายค่ะเริ่ม
อ่า
เกินไปโอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะมาจากน้องขออ่านขออ่านชื่อนะคะอยากอ่านชื่อน้องนะคะมาจากน้อง
อ่า ได้ครับได้ครับ
underscore underscore a m t h m w underscore underscore นะคะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ
กราบ กราบชื่อ
ค่ะโอเคถามว่า ทำไมคนเรียน U Passion ถึงมีแต่คนหน้าตาดีๆค่ะแล้วก็หัวเราะน้ำตาเล็ดสองอันนะคะอ่ะพี่โจ้คะเห็นว่ายังไงกับประเด็นนี้คะ
อ่า จริงๆต้องถามก่อนว่าน้องเนี่ยได้รับคำได้ได้รับข้อมูลนะครับมามายังไงเป็นข้อมูลปฐมภูมิหรือเปล่าคือแบบเข้าไปอยู่ในคลาสเรียนเออแล้วก็สังเกตเองหรือว่าน้องเป็นข้อมูลทุติยภูมินะครับคือน้องดูจากโปสเตอร์หรือว่าสื่อที่เราประชาสัมพันธ์ออกไปว่าเด็กที่ประสบความสำเร็จของ
อ่า ค่ะ อ่า อืม อ่า
U Passion เนี่ยยังไง
แต่นี่พี่ปูว่าน้องคนนี้ก็คือเป็นเด็กที่อยู่ใน U Passion ก็คืออยากจะอวยตัวเองนั่นแหละค่ะ
อ่า อ๋อ
นี่ว่าอย่างนั้นนี่ว่าอย่างนั้นค่ะ
โอเค
นะคะ
เข้าใจได้ครับเข้าใจได้แต่จริงๆแล้วนะไม่ใช่เฉพาะเด็กนักเรียนที่หน้าตาดีนะครับก็คือเราก็จะมีแบบ
เข้าใจได้ อ่ะ ถูกต้อง
โค้ชอย่างพวกเรานะครับของ U Passion อาจารย์ที่สอนก็หน้าตาดีนะครับหน้าตาดีแต่ว่าจริงๆหน้าตาไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับมันอยู่ที่เรื่องของความขยันความตั้งใจ
อ่าโอเค อ่าถูกต้องใช่ค่ะ
แล้วก็เทคนิคการต่างๆ
อืม
ที่ทำให้น้องประสบความสำเร็จมากกว่านะครับนี่คือสิ่งที่ U Passion อยากจะให้น้องๆนะครับโอเคนะฮะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ ถูกต้องถูกต้องเลยค่ะอ่ะ
อ่ะ งั้นเราไปที่คำถามข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ
อ่ะโอเคจากน้อง
คำถามข้อต่อไปจากคุณราพิมเซลนะฮะราพิมเซลถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ
อ่า ค่ะฮะ
เรียนเภสัชจบต้องใช้ทุนไหมคะ
อืม อ่าเรียนเภสัชสี่ปีนะคะไม่ต้องใช้ทุนนะคะไม่ว่าจะเรียนเภสัชที่เป็นมหาลัยรัฐหรือว่าเอกชนนะคะถ้าต้องใช้ทุนเนี่ยจะไปตกอยู่ในคณะที่เราเรียกว่าคณะแพทยศาสตร์นะคะอันนั้นก็จะเรียนหกปีนะคะใช้ทุนอีกสองหรือสามหรือสี่ปีแล้วแต่มหาวิทยาลัยนะคะอ่ะแต่ถ้าสมมติว่าน้องคนไหนนะคะที่อยากจะรู้ข้อมูลเชิงลึกหรือเชิงละเอียดเกี่ยวกับเภสัชนะคะว่าพี่คะเรียนเภสัชเนี่ยเรียนอะไรบ้างคะเรียนจบแล้วไปทำอาชีพอะไรนะคะจะสอบเข้าเภสัชเนี่ยต้องเน้นวิชาอะไรนะคะอยากให้คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวพี่เนี่ยจะทำการทำคลิปแยกอย่างละเอียดเกี่ยวกับเภสัชให้ค่ะ
อืม อืม ครับผม โอเคนะฮะก็มาดูคำถามจากน้องคนถัดไปเลยดีกว่าครับ
ขออ่านค่ะขออ่านค่ะน้องคนนี้ชอบชื่อมาก
ได้ค่ะ จากคนนี้ครับ
Y I P O O N ญี่ปุ่น underscore N P นะคะอ่านผิดขออภัยนะคะถามว่าถ้าอยากเข้าทันตะแต่ไทยกับสังคมไม่ค่อยเก่งจะสอบเข้าได้ไหมคะอ่ะพี่โจืเห็นว่ายังไงคะ
อ มอ่ะ ก็เวลาเหมือนกับทุกครั้งนะครับที่เราเป็นโค้ชจะแนะนำนะครับนี่พูดถึงเรื่องของการวางกลยุทธ์ในการสอบเลยคือถ้าน้องถามในกรณีของการสอบนะครับเวลาเราวางกลยุทธ์ในการสอบเวลาเราโค้ชเด็กเนี่ยก็คือเราจะวางไว้ให้เลยว่าถ้าคณะที่น้องเลือกอย่างทันตะอย่างเงี้ยในแรง
อืม อ่ะ อ่ะ
ลำดับแรงแรกแรงที่สองเนี่ยมหาวิทยาลัยที่น้องเลือกเนี่ยมันจะต้องใช้คะแนนขั้นต่ำที่จะได้รับเนี่ยเท่าไหร่เราก็จะกะเกณฑ์ให้เลยแล้วนอกจากภาพรวมเป็นเท่าไหร่แล้วเรายังมีการซอยย่อยออกมาเป็นแต่ละวิชาให้ด้วยว่าคณิตเท่าไหร่ฟิสิกส์เท่าไหร่เคมีเท่าไหร่ไทยสังคมเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนั้นน่ะมันไม่ได้ตายตัวหรอกคือถ้าเกิดสมมติว่าโค้ชกำหนดมาว่าไทยสังคมต้องได้วิชาละห้าสิบคะแนนแต่น้องบอกไทยสังคมมันอ่อนอ่ะมันไม่ได้อยากจะได้อาจจะได้แค่สามสิบ
อืม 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 อ่ะฮะ อืมอืม อืม
เราก็เอาส่วนต่างที่หายไปตรงนี้ไปโปะเข้ากับคะแนนในวิชาอื่น
อ่ะเข้าใจ
เราก็สามารถที่จะพิชิตตัวคณะที่น้องต้องการได้เช่นเดียว
เข้าใจ อืมถ้าอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับทันตะคอมเมนต์ใช่ไหมคะพี่โจ
<laughs> ใช่ครับนะโอเค
<laughs> เราก็จะทำคลิปเกี่ยวกับคณะทันตะอย่างล้วงลึกเลยนะคะ
หรือจริงๆคณะไหนนะครับที่อยากให้พวกพี่เนี่ยมาก่อนแบบทำคลิปก่อนเนี่ยก็คอมเมนต์มาเยอะๆเลยไปลากเพื่อนมาช่วยกันคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับโอเค
อ่า คอมเมนต์มาเยอะๆเลย อ่าค่ะต่อไปคนสุดท้าย
คำถามข้อสุดท้ายนะครับมาจากน้อง
อ่า
สิบเก้าจุดสาม underscore fin
ฟินเลยฟินเลย
สิบเก้าจุดสาม underscore fan นะฮะ
อ่าถามว่า
น้องถามว่าขออนุญาตแอปเสียงให้เหมือนน้องหน่อยนะครับอยากเข้าคณะจิตวิทยาศิลปกรรม <laughs> เอามาเพราะเขาอาจจะแบบแบบเท่ๆหน่อยนะอยากเข้าคณะจิตวิทยาศิลปกรรมบัญชีนิเทศหนูมรคือหนูไม่รู้ใช่ไหมหนูไม่รู้ว่าจะเข้าคณะไหนดีค่ะคือหนูชอบร้องแรปเต้นวาดรูปพี่ช่วยเลือกให้หน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวนะรู้ได้ยังไงว่าเราแอบเสียงแบบนี้ครับพี่ เท่อ่า อ่า อ่าโอเคพี่แนะนำแบบนี้นะถ้าเกิดว่าน้องชอบร้องชอบแรปชอบเต้นชอบวาดรูปอันนี้พี่ขอเดาเองไปก่อนนะคะว่าน้องเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ชอบการแสดงออกถูกต้องไหมอ่ะจริงๆเนี่ยการชอบการแสดงออกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้บ่งชี้ชัดเจนว่าเอ้ยจะต้องเหมาะกับคณะอะไรเพราะจริงๆคณะไหนเรียนมาน้องสามารถมีบุคลิกของการกล้าแสดงออกได้
ครับ อืม
นะคะพี่โจแต่ถามว่าถ้าน้องมีต้นทุนในการชอบแล้วน้องทำกิจกรรมเหล่านี้นะคะก่อนที่น้องจะไปเข้ามหาลัยนะคะ
อืม
เช่นน้องเคยประกวดร้องเพลงมาก่อน เคยประกวดแบบแรปมาก่อนอะไรแบบนี้เหมือนมิลลี่อะไรแบบนี้อ่า
อืม The Rapper
The Rapper อะไรแบบนี้หรือว่าเคยประกวดเต้นมาก่อนนะคะแล้วมีผลงานตรงนี้ไปใส่ใน portfolio น้องก็จะ สามารถมีโอกาสสอบติดในคณะสายนิเทศ วารสารธรรมศาสตร์นะคะหรือถ้าเป็นพวกมหาวิทยาลัยอย่างเช่นลาดกระบังหรือว่ามศวเราก็จะเรียกว่าคณะมนุษยศาสตร์ใช่นะคะถามว่าคณะเหล่านี้เนี่ยต้องเป็นคนที่กล้าแสดงออกเท่านั้นไหมพี่โจก็ต้องตอบว่าไม่เกี่ยวนะอ่าแต่พี่พี่แค่แนะนำในมุมที่ว่าแต่ถ้าน้องมีต้นทุนตรงนั้นน้องชอบทำกิจกรรมในประเภทนี้น้องเก็บสะสมผลงานไว้เยอะๆแล้วน้องก็อาจจะมีความโดดเด่นในในรอบ
ครับ มนุษยศาสตร์
portfolio มากกว่าคนอื่นๆในคณะที่พี่บอกไปตะกี้นี้เท่านั้นเอง
อ่ะจริงๆเนี่ยเราก็ยังมีคำถามอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ที่อยากจะเอามาตอบให้กับน้องๆนะครับก็เอาไว้เป็น
ใช่ ใช่ ถูก
อี พี ถัดไปละกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะใน
ใช่แล้ว
อี พี ถัดไปพี่จะมาคนเดียวหรือว่าเราจะมากับ guest คนไหนนะครับเดี๋ยวก็ขอให้น้องติดตามกันไว้ด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับขอให้น้องนะฮะช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์รวมถึงกด
ค่ะ
Subscribe ช่องทางของ U Passion Channel เอาไว้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
สำหรับก่อนปิดคลิปในวันนี้ครับพี่ปุ๊นะมันคงไม่เป็นการดีแน่เลยถ้าเราจะปิดแบบธรรมดาเพราะจริงๆนะเรา
จะให้ทำอะไรคะ
jingle เนี่ยเรามีท่าด้วยท่าของรายการของรายการเรานะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่ปุ๊ฝึกมือไว้ก่อนตอนต้นรายการเห็นไปแล้วเนาะเราไปทางซ้ายก่อนอ่ะไปทางซ้ายไปทางขวาชี้ไปข้างหน้าแล้วก็ชี้หาตัวเองโอเคนะฮะ
อ่าอ๋อ โอเค โอเค โอเคค่ะง่ายมาก
อ่ะมางั้นถ้าพร้อมแล้วเริ่ม สารพันปัญหาของเด็กเตรียมสอบถามใครไม่รู้จะตอบดีโน่นก็ครูนั่นก็เพื่อนนู่นก็พี่แต่นี่โค้ชเองแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับรายการนี่โค้ชเองนะครับสำหรับวันนี้พี่และพี่ปุ๊ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย